เมื่อพูดถึงไส้กรองครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรองอากาศไส้กรองแอร์หรือว่าไส้กรองน้ำมันเครื่องก็แล้วแต่ครับผมเชื่อว่าใครหลายๆท่านเองน่าจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันสักเท่าไหร่ครับใช้อะไรก็ได้เวลาเช็คระยะแต่ละครั้งหนึ่งศูนย์บริการหรือว่าอู่แนะนำอะไรมาก็ใช้แบบนั้นไปแต่จริงๆแล้วครับผมไส้กรองเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะครับผมจะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรคลิปนี้มีคำตอบครับ
อยากออกรถใหม่ รู้ผลประเมินวงเงินไวใน สาม นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
เมื่อพูดถึงไส้กรองครับไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปหรือว่ารถญี่ปุ่นก็แล้วแต่นะครับเรียกได้ว่าแทบจะทั้งหมดเลยดีกว่าครับจะมีไส้กรองอยู่ทั้งหมดประมาณห้าจุดนั่นเองนั่นก็คือไส้กรองอากาศครับไส้กรองน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันดีเซลหรือเบนซินไส้กรองน้ำมันเกียร์และไส้กรองแอร์นั่นเองที่ผมบอกว่าไส้กรองมันสำคัญนะครับก็เพราะว่าไส้กรองเนี่ยเขาทำหน้าที่เพื่อกรองอากาศแล้วก็ดักจับสิ่งสกปรกครับที่อยู่ในพวกอากาศน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าน้ำมันหล่อลื่นต่างๆครับเพื่อกรองอากาศก่อนที่จะเข้าไปสู่ระบบการเผาไหม้ครับผมดักจับพวกฝุ่นหรือว่าสิ่งสกปรกไม่ให้ไปทำอันตรายกับเครื่องยนต์หรือเพื่อทำการกรองอากาศครับก่อนที่ระบบปรับอากาศเนี่ยจะทำการดูดเข้ามาเพื่อทำการหมุนเวียนในรถทำให้รถเย็นขึ้นนะครับและในส่วนของไส้กรองของเหลวนะไม่ว่าจะเป็นไส้กรองเชื้อเพลิงหรือว่าไส้กรองหล่อลื่นเองก็ทำหน้าที่เดียวกันเลยก็เพื่อดักจับเศษฝุ่นเศษโลหะหรือว่าสิ่งสกปรกเหล่านี้นะครับผมก่อนที่สารเหล่าลื่นพวกนี้จะเข้าไปในระบบหรือว่าก่อนที่เชื้อเพลิงเนี่ยจะเข้าไปสู่กระบวนการเผาไหม้ครับในการเลือกใช้ไส้กรองทั้งอากาศแอร์น้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันหล่อลื่นต่างๆมีสิ่งสำคัญที่เราต้องพิจารณานั่นก็คือคุณภาพของผลิตภัณฑ์ไส้กรองไส้กรองที่เลือกใช้ควรใช้ยี่ห้อผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานมีกระบวนการผลิตที่ดีมีคุณภาพที่ดีที่มั่นใจและผู้ผลิตมีประสบการณ์ในการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้ตรงรุ่นตามวัตถุประสงค์ในการใช้งานวัตถุดิบในการผลิตไส้กรองนั้นกระดาษหรือผ้ากรองต้องเป็นเกรดสูงที่สามารถดักจับฝุ่นละอองหรือเศษโลหะได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญผ้ากรองหรือกระดาษกรองต่างๆที่ใช้ต้องได้มาตรฐานและให้อัตราการไหลของอากาศหรือ flow rate หรือของเหลวไหลเลื่อนต่างๆเป็นไปตามมาตรฐานที่เพียงพอกับความต้องการของเครื่องยนต์และระบบปรับอากาศเพราะถ้าอัตราการไหลของอากาศไม่เพียงพอต่อการใช้งานก็จะส่งผลให้ประสิทธิภาพต่างๆของรถยนต์นั้นลดลงตามไปด้วยนั่นเองครับตัวอย่างที่อยู่ข้างหน้าผมนี่เองครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ไส้กรองอาทิเช่นไส้กรองแอร์ไส้กรองอากาศไส้กรองน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเกียร์รวมไปถึงไส้กรองน้ำมันดีเซลและเบนซินจากทางค่าย MAHLE นั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่า MAHLE นี่เขาเป็นตัวจริงเรื่องการผลิตไส้กรองครบวงจรจากทางยุโรปที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์ฟิลเตอร์ให้แบบเรียกว่าครบทุกรุ่นเลยครับถ้าหากเป็นรถยุโรปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่เนี่ยเรียกได้ว่าเรามีครบให้หมดเลยรถญี่ปุ่นเนี่ยเราก็มีให้ครบอยู่ด้วยเหมือนกันแต่ว่าจะมีเป็นเพียงกรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเชื้อเพลิงและกรองอากาศเท่านั้นครับโดยในส่วนของกรองอากาศครับจะเน้นในเรื่องของการออกแบบโดยการกรองอากาศให้สะอาดครับผมรักษาระดับการไหลของอากาศก่อนการเข้าสู่ระบบจุดระเบิดและสำหรับไส้กรองแอร์ครับจะมีให้เลือกถึงสี่รุ่นนั่นเองนั่นก็คือไส้กรองทั่วไปไส้กรองคาร์บอนไส้กรองคาร์บอนพรีเมียมและสุดท้ายก็คือไส้กรองแคมเมติกครับ ซึ่งไส้กรองแอร์ครับจะช่วยให้อากาศสะอาดไหลลื่นลดเสียงรบกวนในระบบทางเดินอากาศ และในส่วนของไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำมันหล่อลื่นครับผมก็ทำหน้าที่เพื่อดักจับฝุ่นละอองและเศษโลหะต่างๆครับไม่ให้ไหลเวียนกลับเข้าไปสู่ภายในระบบเพื่อทำลายเครื่องยนต์ครับด้วยการออกแบบไส้กรอง และการทบของไส้กระดาษกรองที่มีมาก และการเรียงตัวที่ได้มาตรฐาน รวมไปถึงการออกแบบ safety valve ครับที่สามารถปล่อยของเหลวออกไปเข้าสู่เครื่องยนต์ได้อย่างเพียงพอ จึงไม่ต้องกลัวแรงดันตกครับทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ผลิตภัณฑ์ไส้กรอง MAHLE เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานการผลิตที่เหนือกว่า และเป็นไส้กรอง โอ อี เอ็ม ที่รถยุโรปส่วนใหญ่เลือกใช้ติดออกมาจากโรงงาน และเมื่อเราเจอผู้นำตัวจริงที่มีประสบการณ์มากมายขนาดนี้ครับ ถ้าถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องเปลี่ยนไส้กรอง ผมขอแนะนำไส้กรอง MAHLE Filter ครับ ไส้กรองที่มีคุณภาพสูงสมราคาใช้งานได้จริง มั่นใจได้เลยไม่ว่าคุณจะใช้รถยุโรปหรือว่ารถญี่ปุ่นนะครับสามารถใช้ได้ตรงครบทุกรุ่นแน่นอน ถ้าหากว่าใครนะครับมีปัญหาสงสัยหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะ คุณสามารถทักเข้ามาได้ครับที่ Facebook Page MAHLE Filter Thailand by เอส ดับเบิลยู อี ครับ
อยากมีรถไหมต้องกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท กดเข้าเว็บเช็ควงเงิน รู้ผลไวจริงใน สาม นาที กดเข้าเว็บเช็ควงเงิน รู้ผลไวจริงใน สาม นาที อยากรู้ก็เช็คดิ กรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท